ดีม ดีมอยู่ที่นี่ใช่ไหมอะดีม ดีมออกมาคุยหน่อย
เฮ้ย
ดีม
มายืนโวยวายหน้าบ้านคนอื่นเขาอย่างเงี้ยรู้จักเขาว่ามารยาทปะวะ
พี่เป็นใครอะ
พี่ต้องถามว่ามึงเป็นใคร แล้วเนี่ยบ้านนี้ไม่มีคนชื่อดีมนะมาผิดบ้านแล้วแหละ
ดีมกูเห็นนะว่าเสื้อมึงอยู่ตรงเนี้ยมึงออกมาคุยกับกูก่อนดีม
มันจะมากเกินไปนะเว้ยกลับไป
ดีมออกมาคุย
ไม่งั้นกูจะแจ้งความมึงข้อหาบุกรุกแน่
แล้วไงพี่ขู่ผมเหรอพี่คิดว่าผมกลัวเหรอ
มึงไม่หยุดใช่ปะงั้นเดี๋ยวมึงเจอกู
กูรู้นะว่ามึงคือแอนนี่วันอะ งั้นผมฝากบอกดีมหน่อยว่า ช่วยลบโพสต์หน่อย ยังไงได้จบ
ไป
ฝากบอกด้วย
TASTE เด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31 และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย